สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องบอลเต็งเล็งเจ้ากับทัศนทีเด็ดบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์บอลเต็งตัวเดียวคัดเน้นๆนะฮะประจำค่ำคืนครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเจอเจอกันแบบนี้นะครับยังไงแล้วฝากเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยละกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ตะเข่งเต็งบอลด้วยละกันนะครับก็ช่องนี้เราจะมาหยิบยกมาพูดคุยกันในเรื่องของทัศนะที่หยิบยกมาเป็นตัวเน้นนะครับเป็นตัวทำเงินให้กับท่านฟังทางบ้านนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขอรายงานผลประกอบการในกลุ่ม วี พี เมื่อวานนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี พี กับแข่งเต็งบอลเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด เข้ามานะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยกันสำหรับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีกลุ่ม วี พี ของแข่งบอลนะครับก็ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าเข้ามาแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ผลประกอบการหน้าเสือนะครับกำไรเน้นๆเต็งๆเหมือนเดิมนะสำหรับในเรื่องของทัศนะตัวที่แข่งบอลหยิบยกไปให้นะครับสำหรับในเพื่อนๆในกลุ่ม วี พี ครับก็เมื่อวานนี้หยิบยกไปในเรื่องของทัศนะตัวเต็งสามตัวกันก่อนแล้วกันนะครับตัวเต็งสามตัวเมื่อวานนี้ให้อตาลันตาไปครับเมื่อวานนี้อตาลันตาตบไป สี่หนึ่ง ด้วยผลสกอร์ต่างนะฮะก็เราอยู่หน้าบอลต่อก็กินเต็มกันไปนะครับด้วยผลสกอร์ต่าง สี่หนึ่ง นะครับส่วนคู่โมนาโกนะครับกับทางด้านลีนนะครับเมื่อคืนนี้จบกันไปแบบเฉือนๆแต่แข่งบอลให้อยู่ราคาหน้าบอลรองนะ คู่นี้มองว่าใน เก้าสิบ นาทีมีโอกาสจบเจ้านะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกก็จบเจ้ากันไปก่อนนะครับแล้วก็มาโดนตีไข่แตกนะครับในช่วงครึ่งที่สองนะครับก็เมื่อวานนี้จบกันไปแบบเฉือนๆนะภาพรวมถือว่าเราวิเคราะห์กันมาแบบนี้ถือว่าถูกทางแล้วนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับก็เป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซตบไป สองศูนย์ ภูสวัสดิ์กินเต็มครับสองในสามครับก็คือถ้าเกิดแยกเน้นแยกเดี่ยวแยกเต็งยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับในเรื่องของตัวเน้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ฮะตะเข่งครับผมขอบินสเต็ปหน่อยได้ไหมตัวสร้างบ้านนะฮะเมื่อวานนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกไปในกลุ่ม วี พี นะครับ เป็นสเต็ปสี่คู่นะครับก็จะมีทางด้านเปเชนะครับกินเต็มนะครับอตาลันตากินเต็มคริสตัลพาเลซกินเต็มนะครับส่วนทางด้านอัมเบรซิตี้เจอเจอกับทางด้านเอ่อทเวนเต้นะครับคู่นี้ต่อรองที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับตบกันไปผลสกอร์ต่างสองเม็ดนะครับแต่ผลสกอร์รวมคือ สามหนึ่ง นะครับก็เอ่อโดนหารไปนะครับโดนหารไปคู่นี้ก็บินสเต็ปถือว่าใช้ได้นี่คือทัศนะที่ตะเกียบบอลหยิบยกไปให้เมื่อคืนนี้นะครับสำหรับในกลุ่มฟรีกลุ่ม วี พี ของเรานะครับก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆสมาชิกท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี พี ก็แอดไลน์เคสหนึ่งหกแปดเข้ามาละกันก็ท่านจะได้ติดตามทัศนะแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังทัศนะในค่ำคืนนี้ก็ฝากด้วยละกันครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับไปครับวันนี้พาไปลุยกันนะครับสำหรับคู่บอลในค่ำคืนนี้ขออนุญาตใช้บ้านผลบอลในการดูหน้าวิเคราะห์ละกันนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยคู่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับสำหรับในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับโดยที่ว่าคู่นี้เป็นการเจอเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นคู่ระหว่างไบรตันนะครับ ทีมรั้งอันดับที่สิบหรือสิบเอ็ดนะฮะวันนี้จะเจอกับทางด้านแมนซิตี้ทีมรั้งอันดับที่สามนะครับซึ่งแน่นอนว่าถือว่าเป็นผลงานที่ถือว่า เอ่อค่อนข้างดีเลยนะสำหรับทางด้านแมนซิตี้เองแล้วก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาไม่สามารถตบสามแต้มได้นะไปเจอเจอกับเอเวอร์ตันล่างทองเข้าไปครับก็ตบเป็นกันไป สองศูนย์ พูนสวัสดิ์นะครับก็เป็นฝั่งทางด้านเอเวอร์ตันที่สามารถเก็บชนะได้ภายในบ้านเมื่อคืนนี้ ทำให้งานหนักเนี่ยนะครับตกไปอยู่ทางด้านลิเวอร์พูลแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยลงท้าแข่งมาเพียงแค่สามสิบสองเกมนะครับคือแข่งน้อยกว่าทั้งหมดเลยนะฮะโอกาสที่จะเก็บสามแต้มแบบต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับตอนนี้มีเจ็ดสิบสามแต้มนะครับโอกาสที่จะป้องกันแชมป์และก็ได้แชมป์ไปในขณะเดียวกันเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับวันนี้เจอเจอกันที่สนามดิ เอ แม็กซ์ Stadium นะครับราคาเปิดต่อลูกครึ่งควบสองอ่าราคาเปิดต่อลูกควบลูกครึ่งราคาน้ำลบสิบนะครับโอกาสแต่กินบอลยังมองว่าเป็นฝั่งทางด้านแมนซิตี้ที่หน้าเสือยังดูดีกว่านะประกอบกับในเรื่องของโดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของสภาพความพงความพร้อมชุดตัวผู้ลงชุดตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่าแมนซิตี้ค่อนข้างจะดูเหลื่อมกว่าอยู่แล้วชุดตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับข้อของทางด้านแมนซิตี้เนี่ยลูกทีมของทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็จะมีเพียงแค่ทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับจากในนัดล่าสุดเป็นตัวเก่งของทีมนั่นแหละนะก็วันนี้อาจจะมีการ rotation เปลี่ยนชุดตัวผู้เล่นนะครับบางตำแหน่งก็อาจจะมาใช้ทางด้านฮูเลียบาเบเลสนะครับเบื่อมายืนเป็นตัวหน้าเป้าแทนนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีทางด้านฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยเชนวี่ดูกูนะครับมานูเอลกาคานจี้นะครับ เอ่อโรดิโกเอนันเดสเวโรเซนวานะครับยอโกการาดิโอนนะครับรูเบนดิอาร์ตไควอลเกอร์นะครับน่าจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในค่ำคืนนี้เมือกาวก็ยังใช้บริการทางด้านเอดิสันโมราเอสเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางด้านแมนซิตี้เองนะโดยรวมแล้วนะครับจากในเรื่องของฟอร์มหน้าเสือความต่อเนื่องนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับในการลงท้าแข้งมานะครับในช่วงระยะสามเกมหลังสี่เกมหลังก็ถือว่ายังทำฟอร์มหน้าเสือได้ค่อนข้างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ลงท้าแข้งมาในช่วงระยะที่ผ่านๆมานะครับก็ยังถือว่ารักษาฟอร์มมาตรฐานและยิงสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมทุกตัวทุกรายการและประกอบกับทางด้านแมนซิตี้เองอย่างที่รู้กันดีครับว่ากับการที่จะไปลุ้นโควต้าเวทียุโรปในรายการนี้หมดแล้วนะครับเรียบร้อยตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยก็เท่าเท่ากับว่าทำให้เขาต้องเน้นนะฮะในรายการพรีเมียร์ลีกเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกับการที่เจอเจอกับทางด้านไบรตันที่กำลังจะหมดไฟตอนนี้หลังจากที่สี่เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็คือแผ่วมากนะครับหลังจากที่ไม่สามารถเก็บชนะกับใครได้เลยนะถ้าเกิดบอลมองว่าเอ้ยสมาสมาชิกครับ มันสี่เกมหลังสุดมันไม่ชนะเลยนะ คือแผ่วมากนะครับ และประกอบกับขุมกำลังก็ค่อนข้างที่จะเป็นรองอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็ยังถือว่ามีทีเด็ดอยู่นิดหน่อยนะก็คือผลงานเล่นในบ้านก็อาจจะดูดีมีทรงนะครับแต่วันนี้จะเจอกับทางด้านแมนซิตี้กำลังห้ำหั่นกับการชิงเอ่อไม่ใช่ชิงขออภัยกับการชิงนะหัวตารางหรือแชมป์กับทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยมองว่าวันนี้ไม่น่าพลาดสามแต้มนะครับมิฉะนั้นแล้วราคาวันนี้เปิดต่อราคาหนึ่งเม็ดแล้วก็ไหลที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า หรือราคาลูกควบแนะนำให้กดต่อที่ราคาหนึ่งเม็ดดีกว่านะครับเพราะว่าคู่นี้ยังไงแล้วเนี่ยด้วย rate ราคาเสมอของราคาพูราคากลางเนี่ยเขาการันตีอยู่แล้วว่าคู่นี้จะไม่เสมอกันนะครับแล้วก็ดูจากทิศทางแล้วเนี่ยการที่จะไม่เสมอกันเกิดขึ้นจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเก็บชัยชนะก็มองว่าน่าจะเป็นทางด้านแมนซิตี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่เจ้าก็เจียครับคู่นี้ขออยู่หน้าบนต่อต่อที่ราคาหนึ่งเม็ดชอบก็จัดขัดก็สวนกันไป เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจหรือทัศนะของทีมบอลในค่ำคืนนี้ครับนะก็เหมือนเดิมเพื่อนๆท่านใดต้องการจะติดติดติดตามทัศนะนอกเหนือจากตรงนี้นะครับมากกว่าหน้า YouTube นะครับก็เข้ากลุ่มฟรี วี พี ได้เลย แอท เค เอช หนึ่งหกแปด เข้ามานะครับรับจำนวนจำกัดนะครับกลุ่มแล้วเต็มเอ่อถ้ากลุ่มเต็มแล้วเต็มเลยนะครับไม่เปิดกลุ่มฟรีให้เข้าแล้วก็จะเปิดเปิดเป็นกลุ่มเสียเงินแทนนะกลุ่มเสียเงินท่านก็ต้องฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อเลือกจิ้มเรื่องทุนกับสถานที่เดียวกันกับบอลแล้วเงินที่ท่านฝากเข้ามาสามารถเอาไปเลือกจิ้มเรื่องทุนในสถานที่เลือกเอ่อเลือกจิ้มเรื่องทุนกับคู่บอลนั้นๆได้เลยนะครับพูดง่ายๆก็เหมือนกับเข้ากลุ่มฟรีนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่ามีเงื่อนไขแต่กลุ่มฟรีตรงนี้ตะเข็บบอลไม่ต้องมีเงื่อนไขไม่ต้องเสียค่าสมัครไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ท่านแอดเข้ามาแล้วก็บอกว่าตามจาก YouTube เข้ามาสำหรับวันนี้ขอท่านโชคดีครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ